มีคนบอกว่าทุกคนเดี๋ยวดิฉันเอาอันนี้ขึ้นให้ อนุมัติความเห็น แต่ว่านี่ที่จริงมันไม่มีโปรไฟล์อะไรหรอกแต่ตอบมันหน่อยชอบพูดเรื่องนี้ จริงทุกคนต้องมีตังค์หมดแหละไม่มีตังค์มึงอยู่ไม่ได้หรอกตัวมึงเองด้วยต่อให้มึงสวยขนาดไหนมึงไม่มีเงินไม่มีใครเอามึงค่ะอันนี้คือหลักพื้นฐานเลยที่มึงพูดถูกต้องเลย การที่เราจะมีใครได้คือหนึ่งมึงต้องเลี้ยงตัวเองรอดก่อนที่มึงจะมีคู่ใช่ไหมล่ะมันหลักพื้นฐานมนุษย์อ่ะเหมือนพ่อกับแม่มึงอ่ะจะคบกันอย่างเงี้ยมีมึงมาได้ถ้าพ่อมึงไม่มีเงินแม่มึงไม่มีทางเอาพ่อมึงค่ะอันนี้มันคือหลักการพื้นฐานเคยพูดไปหลายรอบแล้ว ไม่ต้องมาพูดค่ะ ไม่ต้องมาพูดเรื่องอะไรง่ายๆที่มันเข้าใจได้โดยพื้นฐานน่ะ ฮะไม่มีใครคบกับมึงเพื่อที่จะไปนอนสะพานลอยแล้วขอเงินคนที่เดินข้ามไปมาหรอกนะคะ อันนี้มันคือพื้นฐานเลย ฉะนั้นก่อนที่มึงจะมาพิมพ์แบบนี้มึงไปถามตั้งคำถามกับตัวเองดีกว่าว่ากูจะทำยังไงให้กูเป็นแพรรี่ให้ได้ที่กูแบบอยู่ในเวอร์ชั่นที่ มีสิทธิ์จะเลือกได้หรือ มีสิทธิ์ที่จะเป็นทางเลือก ของผู้ชาย แต่ที่มึงจะมาตั้งคำถามกับกูอะมึงไปตั้งคำถามกับตัวเองอะกูจะทำยังไงให้กูเป็นแพรรี่บ้างวะกูต้องทำยังไง กูจะต้องหาเงินให้ได้ยังไงมีความสามารถแบบไหน อยู่ในเวอร์ชั่นที่ต่อให้ไม่ได้มีความสวยอะกูเป็นคนไม่สวยใช่ไหมต่อให้ไม่สวยแต่ก็ยังสามารถอยู่ในเวอร์ชั่นที่สามารถที่จะมี คนคบหาด้วยได้เพราะว่าอยู่ใน choice ที่ผู้ชายมันเลือก ไม่ว่าเพราะมีเงินหรือเพราะอะไรไม่ใช่เพราะว่ามีเงินมีชื่อเสียงหรือมีอะไรใดๆก็ตามแต่นั่นแหละแต่มึงจะทำยังไงให้มึงอยู่ในเวอร์ชั่นที่เป็นกูได้อะ มึงก็ต้องไปทำกับชีวิตมึงไม่ใช่มาตั้งคำถามกับชีวิตกูไม่ต้องมาสอนกูหรอกเรื่องพวกนี้มันคือมันเรื่อง basic มากอะคนระดับกูที่มีสติปัญญาขนาดเนี้ย เข้าใจดีค่ะฉะนั้นไม่ต้องมาสอนกูหรอกมันเป็นเรื่อง basic มาก แทนที่จะมาสอนกูเรื่องแบบนี้ว่าผู้ชายชอบหล่อนเพราะหล่อนมีเงินนะหล่อนมีชื่อเสียงเอาเวลาไปสอนตัวมึงเองดีกว่าว่ามึงจะทำตัวยังไง ให้มีชื่อเสียงแบบกูมีเงินแบบกูหรืออยู่ในมีความสามารถมีความโดดเด่นแบบกูจนผู้ชายแบบยอมที่จะมาคบหาด้วยได้อะมึงต้องไปทำเลย ต้องไปทำอันนี้มันคือหลักการเลยมึงต้องไปทำ แต่ถ้ามึงทำไม่ได้ชีวิตมึงก็จะได้แค่นี้แหละ ใช่ถูกต้องเลยมึงต้องไปทำแต่ถ้าทำไม่ได้ก็มึงก็จะใช้ชีวิตแบบนี้แหละ กระจอกกระจอกแบบนี้ไปก็ได้แค่นี้ ก็เพราะมึงไม่มีอะไรให้คนอื่นเลือกขนาดหน้ามึงยังไม่มีเลย account ก็ account ปลอมใช่ปะล่ะ ใครจะเอามึงล่ะ ใช่เปล่า อันนี้มันคือหลักการมันพื้นฐานมาก พื้นฐานมากค่ะ บอกผิดคนแล้วค่ะ ไม่ต้องมาบอกค่ะ ไม่ต้องมาบอกค่ะ บอกผิดคนค่ะ มันเป็นเรื่องเบสิกมาก มึงไม่ต้องมาบอกกูค่ะ เรื่องพวกนี้มึงไม่ต้องมาบอกกูค่ะ มึงต้องไปสอนตัวมึงเองเลย ไปทำยังไงก็ได้ให้มึงเป็นกูให้ได้อะ ไปทำให้ได้ เอาแค่ครึ่งนึงก่อนอย่าเพิ่งเป็นเลย เพราะว่า เริ่มจากทำยังไงให้สามารถ ใช้ชีวิตแบบเล่น TikTok เหมือนชาวบ้านเขาได้โดยการมีโปรไฟล์มีตัวตนให้ได้ก่อนก็ยากแล้วอะ แล้วจะมาถึงขั้นว่าจะมาเป็นแบบกูก็คงจะแบบ เฮ้ยถ้าเป็นการเดินทางก็คือเหมือนมึงจะไป ดาวพระศุกร์อะ คงจะหลายแสนปีอยู่ หลายภพหลายชาติอยู่ ก็คงทำบุญเยอะๆแล้วกัน ทำบุญเยอะๆแล้วกัน มึงก็ต้องทำบุญเยอะๆอธิษฐาน เวลาทำบุญก็อธิษฐาน ชาติหน้าขอให้ฉันเกิดมาเป็นคนมีความสามารถ เป็นคนมีคนเก่ง เป็นคนมีเงินมีทอง เป็นคนมีเงินมีทองมีความสามารถเหมือนคนอื่นเขา ฉันจะได้ไม่ต้องมาใช้ชีวิตโดยการนั่งอิจฉาคนอื่นเขา โดยที่ฉันไม่มีอะไรมีคุณค่าในตัวเองเลย ขอให้ฉันแบบได้สักครึ่งหนึ่งของแพรรี่เถอะอยากเก่งแบบมัน จริง ๆ ก็อยากเก่งแบบมันแหละ แต่ไม่มีปัญญาก็เลยขออิจฉามันแล้วกันง่ายดี มาคอมเมนต์อิจฉามันแล้วกัน มันจะได้แบบเฮ้ยมันจะได้แบบโกรธเรา มันจะได้แบบนู่นนี่นั่นเรา แล้วเราอุ้ยรู้สึกมีตัวตนเพราะว่ามันอ่านคอมเมนต์เราสำเร็จแล้วชีวิตมีคุณค่าแล้ว เพราะว่าแพรรี่อ่านคอมเมนต์ เฮ้ยมีความสุขอยู่ในชีวิตจริงมีความสุขไม่ได้เลย เพราะว่าใครก็ไม่เห็นหัวเลย ไม่มีใครเห็นหัว ไม่มีใครให้ความสำคัญเลย เพื่อนบ้านไม่รัก ไม่มีใครเอา นะคะ ผู้ชายเหยียดหยาม เงินทองไม่มี อยากเปย์ของขวัญกุหลาบดอกเดียวอยากเปย์ให้ผู้ชาย ก็เปย์ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีเงินเลย ไม่มีอะไรเลยชีวิตไม่มีอะไรเลย โชคดีมีเน็ตอบต มีเน็ตอบตโทรศัพท์เครื่องเก่าๆเครื่องหนึ่งพอคอมเมนต์ได้ มีคุณค่า